ชุดน้ำปิดในงบไม่เกิน 2,000 บาท ถ้าอยากให้คอมของคุณเย็นขึ้น ผมมีมาแนะนำครับ สวัสดีครับผม Mac JIB บอกเลยว่าเจ๋งวันนี้นะครับ ผมมี AIO นะครับหรือชุดน้ำปิดนะครับมาแนะนำด้วยกัน 2 รุ่นด้วยกันจากทางแบรนด์ DeepCool ครับ ใครที่กำลังมองหาชุดน้ำปิดนะครับในงบที่แบบ 2 ใบเทามีทอนนี่เลยครับ โดย 2 รุ่นนี้นะครับมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สี ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำวันนี้เอามาโชว์ให้อย่างละสีครับ ซึ่งรุ่น 2 ตอนนะครับจะเป็นรุ่น LE 520 รุ่น 3 ตอนเนี่ยจะเป็น LE 720 นั่นเองครับ โดย 2 รุ่นนี้นะครับแทบจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะในเรื่องของทางสเปค แต่จะแตกต่างกันในเรื่องของความที่เขาเป็น 2 ตอนและก็ 3 ตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือชุดน้ำปิด 2 ตอนครับ นี่คือรุ่น LE 520 ครับ มองนอกกล่องเนี่ยผมว่าก็สวยแล้วนะ แต่ถ้าใครแอบเห็นด้านหลังผมเนี่ยติดไว้ในเครื่องแล้วครับ นี่เลยครับเรามาดูสเปคกันนี่ด้านหลังกล่องเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่า Anti Leak Tech Inside ครับนั่นหมายความว่าเขาลดอาการรั่วซึมของปั๊มน้ำได้ดีเลยทีเดียวคุณสบายใจได้เลยครับ ในส่วนของซ็อกเก็ตเนี่ยแทบจะครอบคลุมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นซ็อกเก็ตในฝั่งของ Intel นะครับ LGA 1007 นะครับผม 1002 หรือจะเป็น 1151 1150 และก็ 1155 ครับ รวมไปถึงในฝั่งของ AMD เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซ็อกเก็ต AM4 AM5 นี่นะครับก็รองรับทั้งหมดนะ ในส่วนของพัดลมนะครับผมรอบต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 500 นะครับส่วนรอบสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 2,250 นั่นเองครับ แล้วก็ fan noise นะครับหรือความดังของพัดลมเนาะจะอยู่ที่ 32.9 เดซิเบลเท่านั้นเองครับ แถมชุดน้ำตัวนี้เนี่ยยังสามารถ sync กับบอร์ดได้ทุกบอร์ดเลยนะ ในเรื่องของไฟ RGB ไม่ว่าจะเป็น ASUS ครับผม Razer Gigabyte MSI หรือจะเป็น ASRock ครับ ใครที่อยากได้ชุดน้ำปิดแบบมีไฟในงบประหยัดเนี่ยต้องโดนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปแกะกล่องให้ดูว่าอุปกรณ์ด้านในเขาให้อะไรกันมาบ้างไปดูกันครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับนี่เลย ในกล่องก็จะมีพัดลมจำนวน 2 ตัวนะครับ แล้วก็นี่พวกอุปกรณ์ขาซ็อกเก็ตต่างๆ ทั้ง sink แล้วก็ปั๊มก็ติดกันมาเลยแบบนี้ ตัวพัดลมเขานะครับ รวมกันแล้วเนี่ย2ตัวจะอยู่ที่ 240มิลลิเมตรครับ ส่วนตัวท่อนะครับ ท่อเขาให้มายาวมากนะครับ ข้อดีของความที่เราได้ท่อยาวๆเนี่ยเวลาที่เราจะดัดเนี่ยตอนอยู่ในเครื่องเนี่ยมันจะอิสระมากยิ่งขึ้น เพราะบางครั้งเนี่ยมันค่อนข้าง fix ใช่ไหมเวลาที่สายสั้นจนเกินไปนะครับจะติดด้านบนจะติดด้านหน้าต่างๆ หรือจะบิดหม้อน้ำไปทางไหนเนี่ยโอ้โหแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ทาง DeepCool นะครับในรุ่น LE 520 เนี่ยให้ท่อน้ำมาผมบอกเลยว่ายาวมากๆนะอยู่ที่ 410มิลลิเมตรครับโดยวัสดุของเขานี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับทั้ง 2 ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว LE 520 หรือ LE 720 นั่นเองครับผมบอกเลยว่าการติดตั้งเนี่ยก็ง่ายมากๆครับข้อดีของเขาเลยเนี่ยคือใช้พื้นที่ไม่เยอะนะเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กแล้วก็กระทัดรัดครับแถมราคาเนี่ยโหยังดีอีกด้วยในราคาเพียงแค่ 1,590 เท่านั้น แต่ก็มีข้อควรระวังครับ เพราะว่าเคสบางคนเนี่ยอาจจะเล็กจนเกินไปครับบางครั้งติดชุดน้ำปิด 2 ตอน บวกกับสายท่อต่างๆเนี่ยเวลามาไปขดอยู่ในเครื่องแล้วเนี่ยมันอาจจะติดสายเมนบอร์ดนะครับสายไฟ RGB ต่างๆ เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อควรวัดขนาดของเคสคุณให้ดีครับ อีกหนึ่งรุ่นครับนั่นก็คือรุ่น LE 720 นั่นเองครับ ขนาดอยู่ที่ 360มิลลิเมตรครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะมีสีขาวแล้วก็สีดำเช่นเดียวกันเลย วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกัน แถมตัวนี้เนี่ยเขารองรับซ็อกเก็ตที่เป็นซ็อกเก็ตแบบใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ LGA 1851 ด้วยครับ ส่วนซ็อกเก็ตอื่นๆเนี่ยก็มีแบบครบครันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น LGA 1700 LGA 1200 นะครับ 1150 ครับ 1151 แล้วก็ 1155 รวมไปถึงฝั่ง AMD เนี่ยไม่ว่าจะเป็น AM4 AM5 ก็ครบครันอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของ fan noise หรือ fan speed เนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะเท่ากันเช่นเดียวกันครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือขนาดของหม้อน้ำครับ โดยรุ่น LE 720 เนี่ยจะมีขนาดหม้อน้ำอยู่ที่ 402 นะครับ คูณ 120 คูณ 27 มิลลิเมตรครับ แต่เจ้าตัว 2 ตอนเนี่ยจะอยู่ที่ 282 นะครับ คูณ 120 คูณ 27 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับผมมองว่าคุ้มค่ามาก ๆ ที่เป็น AIO 360 มิลลิเมตรหรือชุดน้ำปิด 3 ตอนนะครับ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ 1,990 เท่านั้นครับ ในราคาเท่านี้แล้วคุณได้ชุดน้ำปิด 3 ตอนนะครับ ถือว่าสบายสบายเลยทีเดียว และที่สำคัญนะ คุณจะต้องดูในเรื่องของเคสของคุณด้วย ว่าสามารถเนี่ยติดตั้งชุดน้ำปิดนะครับในระดับ AIO 360 ได้หรือไม่ ถ้าคุณซื้อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2 ตอนหรือ 3 ตอน แล้วเคสของคุณเนี่ยไม่ได้support เนี่ย1เลยติดตั้งไม่ได้ 2 ถ้าฝืนติดตั้งเนี่ยการระบายความร้อนอาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับใครนะครับที่มีเคสที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับหรืออยากจะอัปเกรด sink ลมเนี่ยมาเป็นชุดน้ำปิดนะผมก็แนะนำรุ่นนี้เลยครับเป็นรุ่น LE 520 ครับเพราะขนาดของเขาเนี่ยเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วส่วนใหญ่เคสทั่วไปเนี่ยก็สามารถใส่ได้ครับหรือใครนะครับที่อุ้ยพี่แม็กผมมีงบขึ้นมาหน่อยได้ไหมนะครับเคสตัวเดิมเนี่ยใหญ่อยู่แล้ว ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ LE 720 ครับได้ความเย็นที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าใช้ 3 พัดลมนั่นเองครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับก็มีระบบ Anti Leak ครับป้องกันการรั่วซึมมาให้ด้วย รวมไปถึงซ็อกเก็ตครับที่รองรับจนเวอร์ชั่นปัจจุบันเลยครับ ดังนั้นนะครับใครที่กำลังมองหา AIO หรือชุดน้ำปิดในงบไม่เกิน 2,000 บาทเนี่ยแล้วต้องเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้นะ ผมแนะนำเลย DeepCool นะครับ LE 720 และ LE 520 2 รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่น่าเชื่อถือได้เลยทีเดียวครับ แถมการใช้งานเนี่ยก็ดีมากอีกด้วย และราคานะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่ง 1,590 ในรุ่น LE 520 ครับ และ 1,990 ในรุ่น LE 720 ครับผม และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง JIB Channel ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับผมครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้กับทาง JIB ครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีชุดน้ำปิดสเปคเย็นๆ จากทาง DeepCool ไว้ใช้งานด้วยนะครับ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบอกเลยว่าเจ๋ง